ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเซเว่นแห่งแรกที่สปป.ลาวเลยเด้อ
โอ้โห คนเต็มเลยเนาะ
ตอนนี้ก็เข้ามาที่เซเว่นแล้วเนาะก็หยิบกระต้ามากระต้านึงเนาะบ่ฮู้ว่าสิเต็มบ่หรือว่าสิบ่พอทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อเครื่องอยู่เซเว่นเนาะแต่อยากบอกทุกคนว่าอยู่อย่างหนึ่งเด้อว่า
อยากบอกเลยว่าน้องบอมน้องยูเกือบไห้อยู่เซเว่น โอ้ยเนาะ
สบายดี
สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้ว ทุกคนมื้อนี้มีข่าวดีสิมาบอกทุกคนเนาะก็คือเซเว่นที่ลาวสาขาแรกได้เปิดขึ้นแล้วเด้อ
โอ้โหบอกเลยเมื่อวานนี้เปิดเมื่อวานเนาะน้องบอมเนาะ
แม่นซึ่งได้เปิดขึ้นในเมื่อวานนี้เนาะอยากบอกเลยว่าเซเว่นแทบแตก
เนื่องจากว่าคนแห่กันไปเข้าเซเว่นหลายแห่งเมื่อวานเฮ็ดให้รถติดบึงคนจะจนเต็มเซเว่นเลยเนาะ
คนอยู่ในเซเว่นนะเต็มเลยเนาะเมื่อวานนี้เห็นเลยทุกคนป้า สะอ่อนเนาะอยากเข้าไปเลยเนาะบอกเนาะอยู่เห็นเพราะว่าตื่นเต้นแห่งทุกคนเซเว่นนี่เป็นเซเว่นแห่งทำอิฐเนาะที่ประเทศลาวแล้วเป็นสาขาทำอิฐเนาะทุกคนตื่นเต้นแห่งอยากไปเข้าเนาะน้องอยู่เนาะ
แล้วมื้อนี้เนาะน้องบอมน้องยูกะมาโรงเรียนตามเคย แล้วตอนนี้ก็เรียนแล้วแล้วเนาะทุกคนแล้วเราก็สิพาทุกคนไปลองเข้าเซเว่นครั้งแรกมึงเนาะ เราบ่ได้ไปอย่างเลยน้องบอมไปเอาของแถม
ไปเอาโป
เพราะว่าเซเว่นเพิ่นเปิดใหม่อย่างนี้ต้องมีของแถมหลายเนาะน้องบอมเนาะ
แม่นนะน้องอยู่ก็คิดคือน้องบอม
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนไปเบิ่งเซเว่นเนาะเซเว่นนี่ก็บ่ไกลแล้วก็บ่ไกลจากโรงเรียนน้องแฝดเนาะ
แม่นคันว่าเฮาบ่ไปโอกาสนี้ก็คือว่าพลาด
พลาดแล้วพลาดโป
พลาดโปแบบนี้โปแบบงามๆเลยเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็
ว่ามื้อนี้สิมีบ่โปงามๆมื้อวานนี้เพิ่นเปิดเดี๋ยวมื้อนี้ย่านบ่มีซะบ่
แล้วก็ได้ยินว่าเซเว่นนี้เพิ่นจะเปิด24ชั่วโมงเนาะทุกคนโอ้โห
สะดวกสบายหลายขึ้นกว่าเก่า
แม่นไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าเซเว่นกันเลยเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เซเว่นว่าสิเป็นจังใดของมื้อที่2ในการเปิดเนาะทุกคนไปเดี๋ยวก็ไปกันเลย
จากมหาลัยน้องแฟดออกไปเซเว่นเนาะเฮาก็สิเลี้ยวขวาเนาะทุกคนทางเลี้ยวซ้ายหันก็จะไปทางแคมของเนาะ เลี้ยวขวามาแล้วเฮาก็สิขี่ตามนี้ไปเลยเนาะไปซื่อๆเลย ขี่มาแล้วเฮาก็สิเจอไฟแดงด้านที่1เนาะเฮาก็สิจอดท้าไฟแดงก่อนคือบอกกันเลยว่าไฟแดงมื้อนี้รวดเร็วขนาดทุกคนนี่เฮาก็สิออกเดินทางไปเลยเนาะเฮาก็สิขี่ไปซื่อๆอีกเลยเนาะทุกคน หลังจากที่ขี่มาได้สักพักหนึ่งเนาะเฮาก็จะมาเลี้ยวซ้ายเลยเนาะทุกคนเพราะว่าเลี้ยวขวาบ่ได้เป็นทางลงเดี๋ยวรถสิตามเอาเนาะเฮาก็สิเลี้ยวซ้ายก็ขี่ขึ้นไปซื่อๆเลยเนาะขี่ขึ้นไปเลยแบบบ่หาได้โองเข้าใส่เลยเนาะทุกคนขี่ไปตามเพิ่นเลย <laughs> เดี๋ยวน้องยูจะเร่งความไวน้อยนึงเนาะทุกคนเพื่อให้ฮอดเซเว่นไวๆ <laughs> หยอกๆเนาะเดี๋ยวน้องยูสิตัดเร่งความไวหน่อยนึงเนาะ หลังจากที่ขี่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็มาเจอไฟแดงด่านที่สองเนาะนี่เราก็สิขึ้นไปเลยทุกคน คือบอกได้เลยว่าใกล้สิฮอดเซเว่นแล้วเด้อเนาะถ้าไผมาฮอดไฟแดง หน่วยที่สองแบบนี้เนาะทุกคนเราจะขี่ขึ้นไปเลยไปซื่อๆอีกเนาะ นี่ตอนนี้เราก็ใกล้จะเห็นเซเว่นแล้ว ทุกคนเห็นบ่ทุกคนเซเว่นป้ายใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าเลยเนาะขี่มาแล้วอยู่ข้างเซเว่นจะเป็นปั๊มน้ำมันเด้อเนาะถ้าไผขี่ มาฮอดแล้วเห็นปั๊มน้ำมันแบบนี้แปลว่าฮอดเซเว่นแล้วเด้อ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเซเว่นแห่งแรกที่สปป.ลาวเลยเด้อก็คือคนหลายแห่งเนาะพวกแม่ป้ารถหลายแท้หลายว่าเกือบบ่มีบ่อนจอดรถ
นี่เนาะ เบิ่งคนมาจนเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง
เริ่มลุกมาหลายๆเนาะ
โอ้โห เบิ่งทางนั้นก็คือ รถจอดอยู่หน้าเซเว่นบ่ได้แล้วเด้อเนาะต้องได้ไปจอดอยู่แคมทางแล้วเบิ่งตอนนี้ก็คือคนเริ่มลุมาแล้วเนาะ
คนลุกมาหลายเนาะ
แม่นคนเริ่มมาหลายแฮงคุณ โอ้โห
ป้าเกิดเนี้ยมันเพิ่นเข้าไหม ก็คือเพิ่นมาตั้งอะไรอย่างของแถมเหมือนว่าตั้งบูธวะ
น่าจะเป็นบูธเนาะ
เออ
หลายแฮง
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเซเว่นเลยเนาะไปเบิ่งสินค้าอยู่ในเซเว่นเนาะว่าสิมีอย่างแน่ส่วนหลายมีสินค้าไทยเกือบว่า 90% เลยเนาะพี่น้อง
99เลยก็ว่าได้เลย
99 เลยก็ว่าได้อู้ตอนตำรถเพิ่น
<laughs>
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเนาะ
นี่เนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยทุกคน พิธีเปิดห้างเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะสาขาทำอิฐอย่างเป็นทางการ วันพฤหัส 7 กันยา 2023 เนาะทุกคนนี่ ไปสิลองเข้าไปเบิ่งเนาะโอ้บอกเลยว่าคนเต็มแหงทุกคนเบิ่งคน อือหือ ไปเฮาก็สิเข้าทดลองไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งว่าสินค้า สิแพงบ่เนาะสิแพงมัน
บ่แม่นบูธ
แม่นหยัง
หูได้ยินดีก็คือของฟรี
แม่นกว่าของฟรี
แม่นไปไปเอาบ่
ถามก่อนออกมาแล้วก็ถามก่อนแล้วก็
รู้สึกตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นการเข้าเซเว่นครั้งแรกนะทุกคน
เออ อือหือ ໂອ້ໂຫ
ຕອນນີ້ກໍເຂົ້າມາທີ່ເຊເວັ່ນແລ້ວເນາະ ກໍຈິບກະຕ່າມາກະຕ່າໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຕັມບໍ່ ຫຼືວ່າຊິບໍ່ພໍທຸກຄົນ.
ໄປເບິ່ງອັນທີ່ນ້ອງແຝດຕ້ອງການ ແລ້ວກໍສຳຄັນກ່ອນເນາະທຸກຄົນ.
ລອງເບິ່ງເນາະ ລອງເບິ່ງ
ລອງເບິ່ງ
ສິ່ງທີ່ເຮົາເຄີຍຊື້ເບິ່ງເນາະ ວ່າຢູ່ນີ້ກັບຢູ່ນີ້ບ່ອນທີ່ເຮົາເຄີຍຊື້ມັນຊິສ່ຳໃດເນາະ ໄປ.
ລາຄາມັນຊິແພງບໍ່? ລືມເບິ່ງວ່າໂປຣໂມຊັນມີຈັ່ງໃດແດ່ ໂປຣໂມຊັນ ລືມຂຽນປ້າຍໂປຣໂມຊັນ.
ເຕັມປ້າຍ
ຫັ້ນແຫຼະ <laughs> ເຊາະໂປຣໂມຊັນກ່ອນໝູ່. ທາງນີ້ນະບອມ. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ເຂົ້າມາກໍມີແຕ່ຂະໜົມເນາະ ພຸ້ນນະ ຂະໜົມຫຼາຍແຮງ. ເຂົ້າມາທາງນີ້ ເກືອບວ່າ
ຮະ ຊິພາໄປເບິ່ງອັນນີ້ ມີແລ້ວໄດ໋.
ອັນເດີມີ ມີອັນເດີ.
ທາງນີ້ ທາງນີ້ ໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະວ່າເປັນ ເຫັນເພິ່ນໄປຕັກເອົາມື້ກີ້ນີ້ແມ່ນຫຍັງທຸກຄົນ.
ແມ່ນຫຍັງບອມ? ໄປທຸກຄົນ. ໂຊນນີ້ກໍຄົນເຕັມເລີຍ. ອໍ ນ້ຳ.
ໂອ້ໂຫ ມີແບບນີ້ແນ່ນອນທຸກຄົນ.
ຈອກນີ້ໃຊ້ສຳລັບເຄື່ອງດື່ມກອບເທົ່ານັ້ນ.
ລາຄາຈອກເທົ່າໃດ? ອັນນີ້ຈອກ 7,000 ກີບ ອັນນີ້
11,000 ກີບ 14,000 ກີບ.
ອັນນີ້ມາເບິ່ງເປັບຊີບັດນີ້ນະ. ອັນນີ້ຄື 12,000 ກີບ ຈອກໃຫຍ່ເນາະ ຈອກນ້ອຍ 9,000 ກີບ ຈອກອັນນີ້ 6,000. ນ້ຳດື່ມກໍມີນະ ນ້ອງຢູ່ ນ້ຳກ້ອນ
ນ້ຳກ້ອນ ນ້ຳດື່ມ.
ອັນນີ້ຄືຈອກ 1,500 ຈອກ 1,500 4,500. ໂອ້ ອັນນີ້ແຫຼະ ອັນທີ່ມາເຊເວັ່ນແລ້ວຢາກເຫັນອັນນີ້ແຫຼະ.
ສະດວກສະບາຍແຮງທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ຈອກໜຶ່ງ 26,000 ກີບ ອັນນີ້ຄືຈອກ 9,000 ກີບ.
ໂອ້ ເບິ່ງມື້ວານນີ້ເພິ່ນເປີດລະເຄື່ອງເກືອບໝົດຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ເບິ່ງໂຊນທີ່ເພິ່ນວາງເຄື່ອງນີ້ ປ້າ ມື້ວານມີຄົນມາຫຼາຍແຮງ ຈົນວ່າເກືອບໝົດເລີຍຕອນນີ້ນະ ເຄື່ອງນະເນາະ. ທາງພຸ້ນກໍໝົດເລີຍ ໂອ້ໂຫ ໝົດເລີຍ. ທາງໂຊນນັ້ນແຮງບໍ່ວ່າເລີຍ ຕູ້ວ່າງເປົ່າເລີຍໂຊນນັ້ນ.
ໂຊນນີ້ຄືເປັນ
ໂຊນອັນແລ້ວກໍເຫັນເພິ່ນລົງຢູ່
ເປັນເບີເກີ
ອາຫານຮອງທ້ອງເນາະ
ຄ້າຍໆເບີເກີເນາະ. ອູ້ ໝົດໄວເນາະ ວ່າຊິມາຊີມເວີຍ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງໂຊນນົມເນາະວ່າຊິເທົ່າໃດເນາະ ລາຄາຊິເທົ່າໃດ ໄປເບິ່ງ.
ຈັດສະມິວ ເທົ່າເດີ
31,000.
ອັນນີ້ເດ້ ເຮົາເດ້
ໄມໂລ 34.
ໄມໂລນີ້ຖືກກວ່າຈັສມິວໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ງາດຳ ງາດຳ 27. ຮູ້ແລ້ວອັນນີ້ນະ ຮູ້ແລ້ວ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ນົມຕາໝີນີ້ແມ່ນອັນແພັກເປັນກັບເນາະ ເພິ່ນຂາຍເປັນແບບນີ້ນະທຸກຄົນ ເພິ່ນຂາຍແບບນີ້ນະ ມີຫົກອັນເນາະ ຖືກ 53,000 ກີບ.
ເທົ່າໃດຕອນນັ້ນ?
53 ກີບ.
53 ກີບ. ໄປເບິ່ງເອລເຊ ເອລເຊ ມື້ວານນີ້ເຄີຍອັນວ່າຊິເອົາຢູ່ຮ້ານນັ້ນຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍວ່າ ເອີ ມາເບິ່ງເຊເວັ່ນເອົາ ວ່າຊິເທົ່າໃດ ມື້ວານນີ້ຮູ້ແລ້ວລາຄາຢູ່ຮ້ານນອກເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງ ໄປ
ໄປ
ຢູ່ໂຊນຂ້າງໆນີ້. ເຂົ້າໄປນີ້ ນີ້ໆ ເຫັນ.
ດຽວເຮົາຊິມາເບິ່ງເອລເຊເນາະທຸກຄົນ. ເອລເຊນີ້ກໍເປັນສິນຄ້າທາງຝັ່ງໄທອີກສິ່ງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ແບບມັກກິນຮອງທ້ອງເວລາໄປໂຮງຮຽນທຸກຄົນ. ມາເບິ່ງເນາະ.
ລາຄາຢູ່ນອກເນາະທຸກຄົນ ກັບລາຄາຢູ່ນີ້ເທົ່າໃດເບິ່ງເດີ.
47,000 ກີບ.
ເອີເຮີ ລື່ນກັນ 7,000 ກີບ.
ເບິ່ງອັນນີ້ ອັນນີ້
ເອີ ລາວວ່າຈະມາເອົາຂອງແຖມໄດ້ນີ້. 45 ມື້ວານນີ້ຊື້ 34,000 34.
ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ເຂົ້າໃຈແລ້ວວັນນີ້ນະ ເປັນການເປີດສາຂາ ເປັນການເປີດສາຂາແລກເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາອອກຊື້ສອງສາມຢ່າງແລ້ວເຮົາອອກໄປເອົາໂປຣໂມຊັນຢູ່ນອກໄປ.
ມັນໄດ້
ຂອງຟຣີຢູ່ນອກແລ້ວເຂົ້າມາໃໝ່ໄປ.
ເພິ່ນໄດ້ເພິ່ນວ່າ. ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ ກະຊິມີຄົນມາຫຼາຍແຮງເນາະ ທຸກໂຊນຈະມີເລີຍພຸ້ນນະ. ຕອນນີ້ກຳລັງລຸຫຼັ່ງເຂົ້າມາຫຼາຍແຮງເນາະ. ແລ້ວໃນທີ່ສຸດເຮົາກະໄດ້ຢູ່ປະມານນີ້ເນາະ ເຮົາມາຊື້ເນາະທຸກຄົນ ມີແຕ່ຂະໜົມ <laughs> ມີແຕ່ສີຂຽວ.
ດຽວເຮົາຊິໄປຈ່າຍເງິນ
ດຽວໄປເບິ່ງກັນວ່າຊິຖືກເທົ່າໃດເນາະ. ນ້ອງບອມນ້ອງຢູເຂົ້າເຊເວັ່ນທຳອິດ ຊິໝົດເງິນຫຼາຍບໍ່ເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຕອນນີ້ລຽນຄິວກັນ ລຽນຄິວກັນຈ່າຍເງິນທຸກຄົນ ບອກເລີຍວ່າພະນັກງານເພິ່ນຫຼາຍຄົນກໍຍັງບໍ່ຮ້ອນເນາະ ເພາະວ່າຄົນຫຼາຍ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ເຊເວັ່ນເນາະ ແຕ່ຢາກບອກທຸກຄົນວ່າຢູ່ຢ່າງໜຶ່ງເດີ ວ່າຖ້າຈະມາເຊເວັ່ນເນາະ ຕ້ອງພົກເງິນສົດມານຳ ຄືນ້ອງຢູ່ ໂອ້ຍຕາຍ <laughs> ຄືບອກກັນເລີຍວ່ານ້ອງຢູ່ເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ແບບບໍ່ໄດ້ພົກເງິນສົດມາເນາະ ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ເຮົາໄດ້ໄປຕະຫຼາດໄປຊື້ເຄື່ອງຊຸດນັກຮຽນ ແລ້ວກໍຈ່າຍເງິນສົດໄປໝົດແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ຄິດວ່າເພິ່ນຊິສະດວກສະບາຍຍິ່ງຂຶ້ນ ກໍຄືໂອນໄດ້ເນາະ ແຕ່ຄືຄວາມເປັນຈິງແລ້ວໂອນບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເພິ່ນໃຫ້ໄປເອົາກົດເງິນສົດມາ ແລ້ວກໍເພິ່ນຮັບແຕ່ເງິນສົດເນາະ ແຕ່ບັງເອີນຄືນ້ອງຢູ່ຫັ້ນນະ ບັດກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ຕ້ອງໄດ້ໄປຂໍແລກເພິ່ນເນາະ ໂອນໃຫ້ເພິ່ນລະ ໂອນໃຫ້ເພິ່ນທີ່ເປັນຄົນລາວນຳກັນເລີຍເນາະ ໂອນໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວໃຫ້ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ນ້ອງຢູ່ ຕ້ອງຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆເດີທຸກຄົນ ຖ້າບໍ່ມີເພິ່ນເຮົາກໍຄືຕາຍເລີຍ ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. <laughs> ໂອ້ໂຫ ຄົນເຕັມເລີຍ ນ້ອງບອມຂອງເຮົາກໍລຽນຄິວ ປານນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈ່າຍເງິນເນາະ. ຈັ່ງໃດທຸກຄົນ?
ຕອນນີ້ກໍອອກມາແລ້ວເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງບອມ? ເກືອບລອດ ເກືອບເຂົາຈັບ ຊິລ້າງຖ້ວຍກໍລ້າງບໍ່ໄດ້.
ເພາະວ່າເພິ່ນຮັບແຕ່ເງິນສົດ ເຮົາວ່າບໍ່ໄດ້ພົກເງິນສົດມາທຸກຄົນ. ວ່າຊິເຂົ້າໄປໂອນ ແລ້ວໄປໂອນຢູ່ຕູ້ມັນບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາບັດມາ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ເອົາບັດມາເນາະ ຍົງຢູ່ໄປສະແກນກໍສະແກນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ກໍເລີຍວ່າໄດ້ໄປຂໍຢືມນຳທາງບູດເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໃຈດີແຮງ ໃຫ້ເຮົາສະແກນໂອນໃຫ້ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຊື້ເຄື່ອງແລ້ວ ເດີ ໄປ ໄປກັບເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
ດຽວໄປເອົາອັນ ໄປເລາະໝົດທຸກຮ້ານກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນມີຂອງແຖມວ່າຊັ້ນ. <laughs> ເບິ່ງ ຮ້ານລະ ຊີມຟຣີຮ້ານ.
จ้า พรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะ ตอนบ่ายซื้อของด้านในมาจับฉลากได้
ໂອ້
ຊີມບໍ່?
ເອົາມ້ຽນ ເອົາມ້ຽນ <laughs> ກິນນ້ຳກ່ອນວັນນີ້ ກິນນ້ຳຟຣີ ໂອ້ຍ.
ລາເຕ້ ລາເຕ້ກັບຊາເຢັນເນາະ.
ຮ້ອນໆເນາະທຸກຄົນ ຕ້ອງຊີມກ່ອນ ຊີມຊາກ່ອນເນາະ.
ຂອບໃຈເດີ
ຊີມຟຣີ.
ໝົດແລ້ວກໍໄປໃຫ້ເອົາໃໝ່.
ໄດ້ຢູ່. ເປັນຫຍັງເດີ?
ແຊບ ຊີມໄໝອະ? ອັນນີ້ເປັນລາເຕ້ ອັນນີ້ເປັນຊາໄທ ຊາເຢັນ.
ຄືກາເຟເນາະ. ທຸກຄົນ ວ່າແຕ່ເພິ່ນແຈກຟຣີແລ້ວກໍຍ່າງໝົດທຸກຮ້ານ ບໍ່ກັບຈັກເທື່ອ.
ອັນນີ້ແຈກຟຣີວັນນີ້.
ເມື່ອກີ້ນີ້ຖ້າບໍ່ມີເພິ່ນນີ້ ເຮົາກໍເກືອບບໍ່ລອດເນາະ. ຂອບໃຈເດີ
ຂອບໃຈເດີ. ເປັນພຣີເຊັນເຕີບໍ່? ມີເອື້ອຍຄົນງາມເພິ່ນແນະນຳເນາະ ບອກວ່າໃຫ້ໄປ ລອງໄປທາງນັ້ນເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນວ່າ <laughs> ສະປອນເຊີເນາະ. ໄປ ອັນນີ້ເພິ່ນໃຫ້ຊື້.
เชียร์เป็นของลอตเต้
แลกได้จังได
ใส่สินค้าของลอตเต้ภายในห้างเนาะ แล้วเอามาแลก แม่นแล้ว เป็นสินค้าลอตเต้ เอามาแลกเอา
โอ้ ไป เฮาบ่ได้ซื้อสินค้าตัวนี้ <laughs> ซิมสปอนเซอร์ <laughs> ซิมทุกร้าน <laughs> สบายดี เอ้า จั่งใดนี่ ให้ซื้อบ่นี่
อันนี้ซื้อหวาน
โอ้
อันนี้แม่นจกสลากเอา
ให้จก ให้ซื้อสินค้าอยู่ไหนแล้วมาจกสลาก สินค้าแบบใด มีบิน บินอันจากอันเพิ่นเช็คอิน โดย นี่บ่ โดย จกสลาก จกดีๆ จะอยู่
ลุ้นบ่ ลุ้นบ่ แม่นบ่ยาวบ่สั้นเลย จกได้
เออ
บ่ได้เด้อ กลับซะนะ
เออ เลข 2 เลข 2 กระทิงแดงกับสปอนเซอร์ โอ้
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ ไป
ไป หมดนี้นะ โอ้ เขามื้ออื่นมีโปรอีก มาอีกซะนะ ได้ของแถมหลายอยู่ คนอยู่แล้ว
ตอนนี้เฮาก็สิกลับแล้วเนาะทุกคน เป็นการแบบมาเซเว่นครั้งแรกเนาะ กับการที่แบบได้ซิมของแบบเต็มอิ่มเลยเนาะ อิ่มบ่ยังอยู่
เมือก็อิ่มแล้ว
<laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเช้ามาอีกเด้นี่นะทุกคน ไป เดี๋ยวเฮาสิกลับก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดห้องแล้วเด้อทุกคน อยากบอกว่าได้เครื่องเต็มถุงหนึ่งเลย
ซื้อสามชิ้น สี่ชิ้นเนาะ
ซื้อสามอย่าง สี่อย่าง สามอย่างของยู ซื้อสี่ ซื้อสี่อย่าง แต่ว่าได้ของแถมเนาะ นอกจากนั้น
เห็นได้ของแถม
ก็คือทุกคน อ้าว บ่แม่นมาเสียว่ะ
นุ้ย
เออ อยู่นี่ ได้เบอร์เกอร์บ่ เพิ่นว่านะ
บ่แม่นเบอร์เกอร์ดอก มันเป็นอันใดสักอย่างนี่นะ เอาลองมาเบิ่งดูว่าแม่นอันใด ยังบ่เห็นปะนี่ เบิ่งมันเป็นขนม
อันเดียวอยู่
ขนมอันเดียว
เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะ บ่แม่นเบอร์เกอร์นะ เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะอันนี้นะ
จัก
บ่ฮู้ชื่อ มันเขาเอิ้นบ่ฮู้ชื่อเนาะทุกคน ฮู้ชื่ออยู่แต่บ่ฮู้เว้าหั้นน่ะ เว้าบ่ออกนะ ช่วงนี้มันลืมหั้นน่ะเนาะ
มันไม่ลืม บ่เคยกินเลยบ่ได้เว้า
บ่ มันเป็นอันตัวสามเหลี่ยม ไอพีเอามาหื้อแต่อันบ่ได้เกียบเพิ่นอันนี้
ขนมปัง
เออ บ่แม่น แล้วก็ได้สปอนเซอร์เนาะ อันนี้แม่นสปอนเซอร์ที่แบบ น่าจะแม่นออกใหม่ หรือว่าของเก่าแล้ว แต่ว่าอันนั้นเนาะ อุ๊ย เพิ่น อันนี้เพิ่นบ่มีสปอนเซอร์ให้เฮาเนาะ อันนี้สปอนเซอร์อยู่ แต่เพิ่นบ่มีสปอนเซอร์
แล้วก็ได้ขนม ของแถมทุกคน
ของแถม แต่ขนม
เฮาซื้ออย่างหนึ่งแล้วเฮามาเอาขนมอยู่นอกที่ก็ได้เนาะ
แท้เนาะ นะ อันเฮาก็ได้เครื่องประมาณนี้เนาะ บ่ได้ซื้อหยังหรอก กูซื้อขนมมา
เพราะว่านึ่งมาเนาะทุกคน เฮาก็อยากซื้อหลายอยู่ แต่ว่าเฮาบ่มีเงิน <laughs> อันนี้แหละอันที่สำคัญนะ
เข้าไปราคาก็จะแตกต่างกับทางนอกหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าทางนอกกับทางในมันก็คือว่าเลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเปิดแอร์ เออ เพราะว่าเพิ่นซื้อแอร์
ราคามันก็สมหั้นแหละทุกคน แต่ว่าเงินบาทตอนนี้ก็ขึ้นแด่เนาะ บ่แม่นเงินบาทขึ้น เงินลาวอ่อนค่าก็เฮ็ดให้แบบสินค้าไทยมันอัพราคาขึ้น ขึ้นสูงตอนนี้
ทุกคน อยากบอกเลยว่าน้องบอมน้องยูเกือบไห้อยู่เซเว่น แม่น โอ้ยเนาะ มื้อนั้นหั้น คันว่าตอนนั้นหั้น นาทีนั้น คันเอื้อยนั้นหั้น ถามเอื้อยอันหนึ่งหั้นแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นบ่มี นาทีนั้นเกือบสิบอกน้องบอมว่าเอาเครื่องไปส่งเพิ่นซะ
เออ
<laughs> แล้วพอดีบังเอิญ
คิดว่าเพิ่นสิฮับแต่เงินสดเนาะ
แม่น บังเอิญ
ก็บ่เข้าใจซะว่าคิดว่าสิสแกนได้หั้นนะ
แล้วบังเอิญ แล้วอันเอื้อยอันหนึ่งเพิ่นว่า เออ เอื้อยพอมีอยู่ว่าซั่น แล้วเพิ่นเฮอ แล้วเฮาก็ได้โอนให้เพิ่นกลับ แล้วเอาเงินสดนำเพิ่นหั้นเนาะ น้องเฟสก็บ่คิดซะว่าบัดนี้บัตรตู้ ATM ก็บ่เอาไปบัดนี้นะ โอ้ย
บัตร ATM บ่แม่นตู้ ATM แม่นตู้ ATM
โอเคนะทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ พาทุกคนไปเข้าเซเว่นครั้งแรกเนาะ
ของสาวลาวนะทุกคน ก็มีการตื่นเต้นเนาะ เพิ่นมาสัมภาษณ์หลายๆ ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นเนาะ เพราะว่ามีทางพี่ๆ
ทางฝั่งไทย เพิ่นก็มา
เพิ่นก็มาลงเนาะ
แม่น เพิ่นมาสัมภาษณ์นี่แหละเนาะ ความรู้สึก
มาสัมภาษณ์สำรวจเบิ่งสินค้าหั้นแหละ แล้วก็มาถาม
ความรู้สึกของเฮาก็คือดีใจเนาะ เพราะว่าเซเว่นก็เพิ่นก็เปิด 24 ชั่วโมงให้
เป็นแห่งแรกแห่งทำอิดที่ประเทศลาวเนาะทุกคน เพิ่นก็มาสัมภาษณ์ก็มีการตื่นเต้นหน่อยหนึ่งเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากพี่ๆ FC เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยู และที่สำคัญอย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณาของพวกเราเด้อ คลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอขอบใจเด้อ บ๊ายบาย.